ภาพรัฐนาวาลุงตู่ยิ่งนานยิ่งชัดถึงการหักกันของสามปอระหว่างพี่ใหญ่ลุงป้อมกับน้องเล็กลุงตู่ดังแล้วแยกวงต่างคนต่างเดินสุดท้ายไม่พ้นต้องยุบสภาต่อไปตอนแรกภาพยังเบลอต่อหน้าสื่อลุงตู่สร้างภาพกบรอยร้าวเดินมาส่งลุงป้อมขึ้นรถกลับบ้านหลังจากมาประชุมที่ทำเนียบแต่วงในรู้กันทั่วว่าพี่ใหญ่น้องเล็กยากที่จะมาเหมือนเดิมประการหนึ่งลุงป้อมถือว่าลุงตู่ไม่รักษาคำพูดสั่งปลดลูกรักอย่างธรรมนัสกับอาจารย์แหม่มนฤมลออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีถือเป็นการหักหน้าพี่ใหญ่แห่งค่ายสามปอ ประการหนึ่งเห็นได้จากลุงป้อมมีการแต่งตั้งน้องรักอย่างพลเอกวิชขึ้นมาเป็นประธานยุทธศาสตร์พร้อมยังให้ทั้งธรรมนัสอาจารย์นฤมลนั่งตำแหน่งเดิมในพลังประชารัฐเท่ากับปิดทางลุงตู่เข้ามายึดพรรคประการหนึ่งจากภาพที่ทั้งสองสีพี่น้องเดินสายลงพื้นที่เยี่ยมประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมแบบที่ว่าต่างคนต่างเดินคนละทางเหมือนแก้วแตกไม่มีทางจะประสานได้ประการหนึ่งมีการแยกวงของสสพรรคพลังประชารัฐกลุ่มเพื่อนนายกรัฐมนตรีที่ออกมาประกาศจะลาออกลงไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคที่ปลัดมหาดไทยอย่างฉัตรชัยพรหมเลิศตั้งพรรครองรับไว้แล้วล่วงหน้าเมื่อสามปอแตกหักถึงขั้นนี้ก็ยากที่รัฐบาลจะอยู่ได้เพียงรอเวลาที่เหมาะสมที่ลุงตู่ต้องเรียกคะแนนความเชื่อถือของประชาชนคืนหลังจากตกต่ำอย่างหนักในช่วงวิกฤตโควิดหลังจากนั้นไม่น่าจะเกินเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าที่จะมีการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญที่ฝ่ายค้านสามารถยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจได้คงได้เห็นลุงตู่ชิงประกาศยุบสภาก่อนที่จะบอบช้ำเสียเปรียบเชิงการเมืองไปมากกว่านี้ครับชัดเลยสิงห์เชิงดอย